สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่ที่ ทิเบตนอกทิเบตนะครับ วันนี้ผมเดินทางจาก เมืองเซี่ยเหอ เป้าหมายอยู่ที่ เมืองหลางมูซื่อนะครับ ชายแดน ระยะทางจากเซี่ยเหอถึงหลางมูซื่อ 260 กิโลเมตรนะครับ เราจะใช้เวลา 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่จะเดินทางจาก เซี่ยเหอถึงหลางมูซื่อ ถนนหนทางก็ อย่างที่เห็นนะครับ บางช่วงโหดมากนะครับ ผ่าน ทุ่งหญ้าการเจียนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยบางถนนบางจุดก็ ถูกน้ำถล่ม พัดพัง มีก้อนหิน ปิดบังถนนนะครับ ก็ ทุลักทุเลนะครับ จริงๆแล้วถนนสายนี้ก็ ผ่านสถานที่ทุ่งหญ้าการเจียก็งดงามมากนะครับ ก็เราก็เห็นปศุสัตว์ที่ คนเร่ร่อนเลี้ยง อยู่เต็มทุ่งกว้างนะครับ กินหญ้าอย่างมีความสุขนะครับ ถนนบางช่วงก็ดีมากนะครับ แม้จะคดโค้ง แต่พื้นผิวถนนก็ถือว่าดีมากนะครับ ส่วนใหญ่ ถนนในจีนนั้น ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ยกเว้นว่า จะมี อุบัติเหตุนะครับ เล็กๆน้อยๆเช่นว่า ดินถล่มหินร่วงอะไรต่างๆนี่นะครับ น้ำเซาะ นะครับ จะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คิดว่า ช่วงที่เรามาก็คงจะกำลัง ดำเนินการนะครับ นี่ผมก็ผ่านมา สุดท้ายเราก็มาถึง เมือง หลางมูซื่อนะครับ เมืองเล็กๆที่อยู่ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 3,300 เมตรนะครับ ก็เป็นทิเบต นอกทิเบตเป็นเมืองในฝันของ นักเดินทางหลายคนนะครับเพราะทิวทัศน์ที่นี่งดงามมากนะครับ เราก็มาถึงในตอนบ่ายนะครับ ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ หาโรงแรมนะครับ ก็ไปเจอโรงแรมของแม่สาวคนนี้แหละครับ ชื่อโรงแรมก็ว่า มูซื่อโฮเทล ลางมูซื่อโฮเทล จากนั้นก็ เข้าไปโรงแรมนะครับ กะว่าจะออกมาชมเมืองซะหน่อยก็ปรากฏว่า หิมะแรกของปีนะครับตกลงมาอย่างหนักนะครับ ก็ทำให้เรา ต้องพักก่อนนะครับเพราะหนาวเย็นเหลือเกินครับ พรุ่งนี้ก็ จะชมหลางมู่ซื่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอพักผ่อนก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ